สวัสดีครับ นี่คือมวยมันวันศุกร์ True for You ยี่สิบสี่ ศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม มวยมันวันศุกร์วันนี้ขอบอกว่าเป็นมวยมันวันศุกร์ที่แฟนมวยไทย เอฟ ซี มวยมันวันศุกร์พลาดไม่ได้ คู่เอกนะ ป้องกันแชมป์ หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ True for You แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ เจอกับเก่งเล็ก ด่วน เก้าเก้า สจโต้งปราจีน คู่นี้นะป้องกันแชมป์ หนึ่งร้อยแปด แต่ชกกันที่พิกัดนอก ถ้าไม่ชกกันที่พิกัดนอก มวยคู่นี้ต่อยกันไม่ได้ วันนี้พิกัดนอกที่หงแดงมองว่าน่าจะเป็น ร้อยหก หรือ หนึ่งร้อยหกจุดห้า วันนี้นะ แหลมโพลดน้ำหนักลงมา ขณะที่ด่วน เก้าเก้า ผันตัวเองดันตัวเองขึ้น ปีนเวทตัวเองขึ้นไปต่อย เจอกับแหลมโพ มวยคู่นี้ขอบอกว่าเบียดคู่ขี้สูสี เดี๋ยวหงแดงจะหล่นบทวิเคราะห์ให้ฟัง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ หงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปด จิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งมวยมันวันศุกร์ True for You ยี่สิบสี่ ศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลา หยกนาทีสอก้องเกียรติ เจอภูฟ้าโชติบางแสน ร้อยยี่สิบ มวยคู่นี้เคยเจอกันมานะ เป็นหยกนาทีชนะ หยกนาทีเนี่ย สิบหก จากอุบลสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สรีระรูปร่างดีมาก ขณะที่ภูฟ้าเนี่ย สิบเก้า จากลำพูนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มองว่าใกล้เคียงกันสุดๆ ฟอร์มล่าสุดหยกนาทีนะ ชนะนอกยกสาม เพชรราเชน ศักดิ์วิเชียร แพ้ก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ สุดท้าย ชนะภูฟ้าโชติบางแสน ฟอร์มล่าสุดของภูฟ้า ชนะนอกยกสี่มาดีวีน้ำมวยไทย แพ้นะหยกนาทีสอก้องเกียรติ สุดท้ายชนะนอกยกสี่เพชรขนศึกต้องเขาเชียงใหม่ เป็นมวยเข่าในด้วยกันทั้งคู่ หยกนาทีหนีขวา แข้งขวาหนักแรง ในถือว่าเป็นจุดแข็ง ขณะที่ภูฟ้าเนี่ยซ้าย แข้งซ้ายดีหมัดซ้ายคม เป็นมวยเข่าในอาชีพ มวยคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมา วันนั้นชนะด้วยลูกเข่าใน เบียดไปเบียดมาเบียดไปเบียดมามองว่าหยกนาทีวันนั้นน่าแกร่งกว่า เสียบขวางหน้าเสียบแขวขวางหน้า ยืนระยะได้กว่าดีกว่า วันนั้นเบียดเฉือนชนะด้วยลูกเข่า วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้หงแดงชอบไปที่หยกนาที มองว่าหยกนาทีเนี่ยแกร่งนะ แกร่งแรงกว่า วันนี้สรีระรูปร่างดีกว่า วันนี้แลกกันแบบคุณทีผมที มึงทีกูทีนะ มองว่าหยกนาทีวันนี้ดูดีกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนนะ ย้ำแค้นภูฟ้าโชติบางแสนสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน มาที่คู่สอง คู่สองรุ่งเรืองเล็ก นุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทย วันนี้เจอตาต้าเล็กยวนบ้านแทน รุ่งเรืองเล็กเนี่ยสิบแปดจากอุบลนะซ้อมอยู่ทีเอ็นมวยไทยขณะที่ตาต้าเล็กสิบเจ็ดจากอุบลซ้อมอยู่พอหลักบุญฟอร์มล่าสุดของรุ่งเรืองเล็กเนี่ย น่าสนใจ แพ้น็อกยกสามโนบิตะบาสทุ่งเขาหลวง ชนะน็อกยกสามเลิกดีเพชรเจริญวิทย์สุดท้ายนะชนะน็อกยกสามยอดธงชัยที่เด็ดเก้าเก้า ขณะที่ฟอร์มล่าสุดของตาต้าเล็กแพ้ยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทย แพ้ เพชรมนตรีตองเขาเชียงใหม่สุดท้ายเสมอช่องจอมบอลมหาชัย มวยคู่นี้นะเป็นมวยเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่รุ่งเรืองเทคนิคขวาเปิดเกมแข้งขวา ซ้ายนับขวาน็อก ขณะที่ตาต้าเล็กเนี่ยเข่าในอาชีพ มวยคู่นี้ถ้าชอบเปิดเกมเดินหน้าแล้วท้าดวล ซ้ายนับขวานอกก็ต้องรุ่งเรืองเล็กแต่ถ้าชอบเข่าในเหนียวแน่นนะยืนระยะดีๆก็ต้องตาต้ายวนบ้านแท้ วันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่รุ่งเรืองเล็ก ชอบไปที่มวยเปิดเกมหน้าเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในก็ใช้ได้ วันนี้มองว่าซ้ายนับขวาน็อกของรุ่งเรืองเล็กวันนี้เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวขณะที่คู่ต่อสู้เดินเข้าหาดักบวกหมัดบวกศอก วันนี้นะนอกเนี่ยเป็นรุ่งเรืองเล็กขณะที่ในเป็นตาต้าเล็ก วันนี้หงแดงชอบไปที่นอกของรุ่งเรืองเล็กมองว่าเป็นมวยมีนาทีทองเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัววันนี้จะเบียดเฉือนชนะตาต้าเล็กโยนบ้านแท่นเบียด มาที่รองคู่เอก รองคู่เอกเนี่ยเจริญยศบุญล้านนามวยไทย เจอรถถังอีสานหลังคาเหล็กซีซีสติล ร้อยสิบเก้า เจริญยศเนี่ยยี่สิบห้าจากตากนะขณะที่รถถังเนี่ยสิบแปดจากกาฬสินธุ์ ฟอร์มล่าสุดเจริญยศเนี่ยชนะนอกยกสี่ช้างมงคลเกียรติชัยยุทธชนะนอกยกห้าโนบิตะบาทุ่งหยงสุดท้ายแพ้เพชรธรรมราชพอวิเศษจิม ขณะที่ฟอร์มล่าสุดรถถังอีสานนะแพ้เพชรมนตรีตองเขาเชียงใหม่ ชนะเพชรธรรมราชพอวิเศษจิมสุดท้ายนะ ชนะนอกยกสี่ธงชัยนุ้ยสี่มุมเมือง เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเจริญยศนี่มวยขวา เปิดเกมเตะขวาต่อยขวาชอบแลกชอบลุย ขณะที่รถถังอีสานเปิดเกมเหมือนกันนะเตะขวาต่อยขวา ในนี่เหนียวแน่น วันนี้มวยคู่นี้นะ นอกเนี่ยดูว่าเจริญยศเหลื่อมขณะที่ในเนี่ยดูว่ารถถังอีสานเจี๊ยบ วันนี้หงแดงชอบไปที่ในของรถถังอีสานนะวันนี้เบียดบทเบียดบท ปิดวงนอก กันวงนอก ของเจริญยศได้วันนี้ ปลายปลายรถถังอีสานจะเบียดเฉือนชนะเจริญยศบุญล้านนามวยไทยเบียดเบียด มาถึงคู่เอกป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ True for You ยี่สิบสี่ แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์เจอกับด่วนเก้าเก้าสจโต้งปราจีนหนึ่งร้อยแปด มวยคู่นี้เจอกันที่พิกัดนอก พรุ่งนี้รู้แน่นอนว่าชกกันที่พิกัดเท่าไหร่แต่มุมมองของแดงมองว่าน่าจะเป็น หนึ่งร้อยหกจุดห้า หรือไม่ก็หนึ่งร้อยหก ทำให้มวยคู่นี้มองว่าเบียดคู่ขี้สุสีนี่คือพิกัดนอกแล้วก็กินช่างต่อยหนึ่งร้อยแปด แหลมโพเนี่ยยี่สิบสองจากปัตตานีนะซ้อมอยู่สิงห์มาวินขณะที่ด่วนเก้าเก้าสจโต้งปราจีนสิบแปดจากยโสธรนะซ้อมอยู่สจโต้ง ในเนี่ยเหนียวแน่นก็ต้องแหลมโพสามฟอร์มล่าสุดนะ แพ้มังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ชนะจิ๊กซอออโต้อาวันชนะจิ๊กซอออโต้อาวันอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ด่วนเก้าเก้าเนี่ย มวยขวาไฟเตอร์เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวท่าทรหดดีเยี่ยม สามฟอร์มล่าสุดเสมอกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ชนะน็อกยกสี่น้ำพุไกรศิระบ็อกซิ่งยิม ชนะน็อกยกสี่กำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ ในเหนียวแน่นก็ต้องแหลมโพ แข้งขวาหมัดขวาอาวุธนำเปิดทางส่วนในเนี่ย เหนียวสุดๆขณะที่ด่วนก็ก้าวขวานะเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวบูดุดัน มวยคู่นี้นะแหลมโพเกาะได้ไหม ลดน้ำหนักเยอะไหมลดน้ำหนักมีปัญหาไหม ขณะที่ด่วนเก้าเก้าวันนี้ กันไม่ให้แหลมโพเกาะเกี่ยวได้วันนี้เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวผลักออกวางแข้งผลักออกต่อยหมัด มวยคู่นี้น่าดีคนละอย่างคนหนึ่งในดีแหลมโพขณะที่ด่วนเก้าเก้านอก ถือว่าเป็นทีเด็ดเป็นมวยมีนาทีทอง วันนี้นะหงแดงชอบไปที่ด่วนเก้าเก้ามองว่าเป็นมวยมีนาทีทอง วันนี้มองว่าแหลมโพลดน้ำหนักเยอะ ลดมาเจอด่วนเก้าเก้าขณะที่ด่วนเก้าเก้าวันนี้สบายสบายชิวๆวันนี้ไม่เครียดไม่เก่งเบียดบทเบียดบทนะวันนี้ด่วนเก้าเก้าจะเบียด เฉือนคว้าแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ True for You ยี่สิบสี่ สนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่มวยชอบ True for You ยี่สิบสี่ ศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่รถถังอีสาน วันนี้รถถังอีสานมองว่านอกเบียดคู่ที่สูสีในเหลื่อมวันนี้นะวันนี้ปิดนอกของ เจริญยศ สี่ห้าเดินเสียบเดินจิ้มเดินแทงวันนี้มองว่าในของรถถังอีสานดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเจริญยศเบียดเบียดนี่คือชอบที่หนึ่งส่วนชอบที่สองชี้ชัดไปที่หยกนาที มองว่าในของหยกนาทีนี่มองว่าเหนียวแน่นกว่า นอกนี่เตะขวาต่อยขวาขณะที่ภูฟ้าเนี่ยเตะซ้ายต่อยซ้ายในเหนียวแน่นวันนั้นแพ้มาด้วยลูกเข่าวงในมองว่าหยกนาทียืนระยะดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะภูฟ้า เบียดเบียดนี่คือชอบที่สองส่วนชอบที่สาม ชี้ชัดไปที่ ด่วนเก้าเก้าสจโต้ง วันนี้หนักแรงทุกลูกวันนี้น้ำหนักสบายสบาย ไม่เครียดไม่เก่งกินหลับ นอนหลับซ้อมดีวันนี้จะเบียดเฉือนแหลมโพนะซึ่งลดน้ำหนักเยอะ เบียดเบียดเลยคู่นี้หายใจรถต้นคอวันนี้นะด่วนเก้าเก้าจะเบียดซิลแชมป์ร้อยแปดปอนด์ True for You ยี่สิบสี่นี่คือชอบสามส่วนชอบสุดท้าย ชี้ชัดไปที่ รุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทยนะวันนี้มองว่าอาวุธเยอะหลากหลายคู่ต่อสู้เดินเข้ามาดักบวกหมัดบวกศอกขาแรกขาลุยอยู่แล้ว วันนี้นะตาต้านอกไม่ได้ถ้าจะชนะต้องเดินเบียดบทในขณะที่เดินเบียดบทในไม่มีอาวุธนำรุ่งเรืองเล็กเขาธรรมดาที่ไหนเป็นมวยซ้ายนับขวาเนาะเป็นมวยมีนาทีทองวันนี้เดินไม่ดูตามาตาตาเรือทะเลทะลาเข้าไปนี่มีสิทธิ์โดนหมัดหลับหล่นได้ นี่คือชอบที่สี่ชอบไปที่รุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทย นี่คือมวยมันวันศุกร์ True for You ยี่สิบสี่ศุกร์ที่ยี่สิบตุลา แฟน เอฟ ซี True for You ยี่สิบสี่แฟนมวยมันวันศุกร์พลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี ปราศจากโรคภัยไข้โควิด เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะอยู่ตัวไหน ตัวนั้นเข้าวิน วันนี้ เข้าถูกบังเอาสองข้างเวลาหมดสวัสดีครับผม